คุณผู้ชมครับผมยังอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับและวันนี้ก็จะไปตามพูดคุยกับผู้ที่เข้าร่วมโครงการมหัศจรรย์ NOTO โกจิพลัสครับเดี๋ยววันนี้บริษัทอยู่เจริญทรัพย์ส่งผมเป็นตัวแทนเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาติดตามผลนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรวันนี้อีกหนึ่งท่านครับที่จะเข้ามาพูดคุยนั่นก็คือคุณป้าศรีคุณป้าศรีเนี่ยอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับเธอป่วยด้วยอาการโรคหอบหืดแล้วก็โรคที่เป็นภูมิแพ้นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอาการปวดเข่าด้วยเราไปคุยกันสักหน่อยครับว่าตอนนี้เธอมีอาการเป็นอย่างไรกันบ้างคุณป้าศรีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ผมพูดไปนี่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็คือโรค
เอ่อ
มีอาการภูมิแพ้
ภูมิแพ้ แล้วก็ปวดข้อปวดเข่าอะค่ะ
ครับอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ ถ้ามืดฟ้ามัวฝน อันนั้นคืออาการจะมาแล้ว มัน
ร่างกาย
คือร่างกายจะบอกแล้วว่า
อืม
เอ่อ เริ่มคัดจมูก เริ่มตาแดง เริ่มอะไรภูมิแพ้มันจะเกิดขึ้น
ครับ
จะ จะจาม
อืม
จะจาม แล้วน้ำมูกจะไหล
เคยไปหาคุณหมอบ้างไหมครับ
เคยไปค่ะ ป้าต้องมียาพ่นน่ะค่ะ
อ๋อเพื่อให้ร่างกายของเราดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือให้ให้ ให้จมูกเราได้โล่งขึ้น
อ่า
เพราะเวลาเราเป็นภูมิแพ้เนี่ย หลอดลมมันจะตีบ
ครับ
มัน สมมุติว่าหลอดลมเท่านี้นะคะ พอเป็นปุ๊บมันจะบวม
อืม
พอบวมแล้วมันเริ่มบีบ เริ่มตีบลง
ครับ
แล้วทำให้เราหายใจลำบาก
ฮะ
หายใจลำบากต้องใช้ยาช่วยพ่นนะคะ
อืม ครับนอกเหนือจากนั้น
ถ้า <coughs>
คุณป้าศรีเนี่ยทราบว่ามีอาการเจ็บป่วยตามแขนตามขาอย่างนี้ด้วย
เอ่อ ด้วยวัยเราอายุก็เกือบ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ
ครับ
มันก็ต้องมีพวกปวดข้อปวดเข่าเป็นธรรมดา
ครับ
เพราะว่าแคลเซียมมันสูญเสียไปเริ่มหายไป
อืม
พอ
อืม
คนเราพอท้อง ลูกก็ดึงแคลเซียมไปใช่ไหม
ครับ
ช่วงนั้นเราอายุไม่มากก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ เลยกลายเป็นว่าต้องปวดข้อปวดเข่า
อืม
แต่โชคดีนะคะ
ครับ
ที่ ที่ป้าได้พบของดี
ก็คือ NOTO โกจิพลัสเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ป้าเพิ่งได้ทานไปหนึ่งขวด
หนึ่งขวดตอนนี้เห็นผลเป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าธรรมดานั่งคุยกับพิธีกรแบบนี้ป้าก็คุยไม่ดีแล้ว
ช่วงนี้ที่สุราษฎร์ธานีฝนตกทุกวันแล้วก็อย่างที่ได้บอกว่าอากาศช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยส่งผลอย่างแน่นอนอย่างคุณป้าศรีเนี่ยตอนนี้พอรู้สึกว่าฝนจะตกก็จะมีอาการละแล้วตอนนี้ไม่เห็นเป็นนะครับดูปกติ
ค่ะ นั่นแหละป้าว่าโชคดีเนาะที่ป้าได้พบ
ครับ
NOTO จาก
นี่ก็ยังทานต่อเนื่องหนึ่งเดือนแล้วมีคนมาทักเราไหมว่าเออตอนนี้ดูดีขึ้นนะตอนนี้เราสุขภาพดีขึ้น
เอ่อ เรื่องทักว่าดีขึ้นก็เป็นธรรมดาของคนสวย
ครับ <laughs> แล้วคุณป้ายังสวยอยู่จริงๆนะฮะบางท่านอาจจะดูโรยราไปแล้วนะ
<laughs> เอ่อ ป้าไปช่วยเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์
ครับ ครับ
ก็มีคนไข้หลายคนถามว่าป้าดื่มพวกอะไรทานอะไรอยู่พวกเนี้ย
อ่า ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมฮะ
ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรใช้อาหารเสริมอะไรไหมประมาณนี้
ครับ อ่ะอย่างนี้มีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่นะครับอาจจะเป็นพี่น้องไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือที่เราเคยไปกันมาแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เรามาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นภาคใต้จะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านเชิญครับ
<laughs> เงินทองเราห้าได้ ห้าได้แต่ว่าตอนเรารู้จักชายนะคะนะ ให้ดูแลให้คนเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนป๋านี่ถ้าป๋าไม่ลอง NOTO ป๋าก็ไม่รู้ว่าสุขภาพป๋าวันนี้มันเริ่มดีขึ้นจากจากปวดข้อปวดเข่าภูมิแพ้ก็เห็นชัดนะคะนะ คือบรรเทาลงไปเยอะถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป๋าซี่ให้ไปแล้วนะคะโรคที่เป็นอยู่นะคะนะแล้วยินดีที่เข้าร่วมโครงการก็ยินดีทานต่อนะคะนะ
แหมวันนี้ได้ฟังจากปากจากใจจริงๆนะครับและคงจะเห็นรอยยิ้มของคุณป้าศรีเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้กำลังลังเลใจว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ผมเตือนอย่างนี้ครับอย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองด้วยตัวของคุณเองแล้วก็อย่าเชื่อถ้าหากว่าท่านไม่ได้สัมผัสไม่ได้กินเองและถ้าหากว่าท่านได้ลองผมรับประกันว่าท่านจะต้องมีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจใน NOTO โกจิพลัสอย่างแน่นอนถึงวันนี้มีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและก็ดังไกลไปทั่วโลกวันนี้ขอบพระคุณคุณป้าศรีด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เราจะเดินทางต่อกันไปที่จังหวัดระนองไปติดตามดูผู้ที่เข้าร่วมโครงการมหัศจรรย์ NOTO โกจิพลัสว่าเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามรับชมกันต่อนะครับเชิญครับ